คุณผู้ชมคะช่วงนี้ต้องบอกว่ามิจฉาชีพค่อนข้างจะเยอะมากๆโดยเฉพาะสแกมเมอร์ที่มีการสร้าง Facebook นะคะแล้วก็เข้าไปหลอกลวงเหยื่อค่ะล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB ค่ะเดินหน้าทลายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติไปจับกุมเพิ่มเติมอีก4ผู้ต้องหาแล้วก็มีการตรวจยึดอายัดทรัพย์สินถึง300ล้านบาทด้วยกันนะคะโดยจากการตรวจสอบพบว่าสามีของกีกี้แม็กซิมมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วยค่ะ ที่กองบังคับการปราบปรามนะคะทางด้านของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยพลตำรวจตรีอาทิตย์พงศ์วิสิวาภัยผู้บังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนายสุริยนต์ประภาสวัสดิ์อัยการพิเศษฝ่ายการสอบสวน1สำนักงานการสอบสวนได้ร่วมกันแถลงผลการปฏิบัติการทลายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ Shutdown 1 Billion Hybrid Scam เฟส 2 นะคะหลังจากที่มีการนำกำลังเข้าไปตรวจค้นเป้าหมาย 5 จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดสมุทรปราการได้มีการจับกุมนายรวนหงหลินอายุ 44 ปีและนางสาวเจ้าเหย่อายุ 62 ปีเป็นคนสัญชาติจีนพร้อมทั้งนางสาวลาวันทวีระอภิรดีภูลอายุ 33 ปีและนางสาวสาวิตรีอังคบุตรอายุ 26 ปีเป็นกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาค่ะ พลตำรวจโทจิรภพเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดปฏิบัติการ Shutdown 1 Billion Hybrid Scam ทลายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติได้มีการจับกุมกลุ่มคนร้ายที่ใช้ Facebook ปลอมเป็นหญิงสาวหน้าตาดีเข้ามาพูดคุยตีสนิทก่อนหลอกลวงให้ร่วมลงทุนสกุลเงินดิจิทัลจนสร้างความเสียหายเป็นมูลค่ามหาศาล ซึ่งจากการสืบสวนพบว่ามีผู้ร่วมกระทำความผิดเป็นขบวนการใหญ่หรือมีลักษณะเป็นองค์กรอาชญากรรมโดยเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ร่วมขบวนการชาวจีนและชาวไทย 9 รายรวมนางสาวจักรีนาชูขาวศรีหรือกีกี้แม็กซิมอายุ 28 ปีเป็นนางแบบสาวชื่อดังทางนี้ผู้ที่ถูกจับกุมครั้งแรกส่วนใหญ่เป็นกลุ่มจัดหารวบรวมบัญชีม้าและกระเป๋าวอลเล็ตม้ารวมถึงผู้บริหารที่ดูแลเรื่องของการฟอกเงินพร้อมกันนี้ยังได้ยึดอายัดทรัพย์สินต่างๆมูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านบาทค่ะ ทางด้านของพลตำรวจตรีอาทิตย์ท่านบอกว่าหลังจากปฏิบัติการครั้งแรกเจ้าหน้าที่ยังคงสืบสวนสอบสวนขยายผลอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาจนพบว่ากลุ่มคนร้ายมีรูปแบบการฟอกเงินโดยใช้วิธีการยักย้ายถ่ายโอนเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดไปซื้อ ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่เป็นบ้านหรูรวมถึงนำเงินไปลงทุนในธุรกิจเลาส์ร้านอาหารในพื้นที่รัชดาซอย 4 ซึ่งมีนางสาวจักรีนาหรือกีกี้แม็กซิมนะคะเป็นผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้เป็นเจ้าของด้วย และยังพบชื่อของนายรวนหงหลิน สามีของกีกี้แม็กซิมเป็นผู้บริหาร มีมูลค่าการลงทุนมากกว่า 200 ล้านบาท จึงได้มีการเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน และขออนุมัติศาลออกหมายจับ และนำมาสู่การเปิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายอีกครั้งเป็นรอบที่ 2 จนสามารถจับกุมนายรวนหงหลิน ซึ่งเป็นสามีของกีกี้แม็กซิม และนางสาวเจ้าเหย่พี่สาวคนสนิท เป็นหัวหน้าองค์กรที่คอยรับผลประโยชน์ และผู้ต้องหาที่ทำหน้าที่เป็นบัญชีม้าอีก 2 คน รวมทั้งหมด 4 คนได้ดังกล่าว อย่างไรก็ตามผู้ต้องหาทั้ง 4 ยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ เบื้องต้นนำตัวส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
โอ้โห ทำไมแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการจังเลยนี่นะครับ คือยึดทรัพย์ได้ถึง 300 ล้านบาท
จริงค่ะ
นะครับ ก็คือเยอะมากๆนะครับ
เป็นขบวนการ
แล้วก็ ใช่ไหมฮะ เป็นอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วก็เข้าไปตรวจสอบนี่นะครับ ก็หรูหราอย่างมาก
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในโครงการที่มันเป็นหมู่บ้านหรู หรือที่เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ภายในบ้านก็มีการตกแต่งประดับประดาห้องต่างๆคือไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนี่นะครับ
ใช่
ก็คือมาลงหลักปักฐานที่ประเทศไทย
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็เลยเรียกว่าเป็นอาชญากรรมข้ามชาตินั่นเองครับ
สำหรับเคสนี้นะครับก็เป็นเคสของกองบัญชาการสอบสวนกลางนำโดยกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปท.นะครับ ซึ่งเป็นเคสที่เราได้เคยจับกุมและเคยแถลงไปแล้วนะครับเป็นเคสที่เรียกว่า 1 billion hybrid scam นะครับ ซึ่งเคสนี้เราสืบสวนมาตั้งแต่ปี 2515 นะครับต่อเนื่องมาจนกระทั่งทำการจับกุมนะครับเราสืบสวนจนออกหมายจับได้จนรู้เครือข่ายของกลุ่มคนร้ายนะครับซึ่งเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับขนาดใหญ่โดยมี ชาวจีนอยู่เป็น อยู่ข้างหลังนะครับซึ่งเป็นเจ้าของหรือเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับ เราจับครั้งแรกไปเมื่อ 30 สิงหาคม 2516 นะครับ ถ้าทุกคนจำได้เนี่ยเรายึดทรัพย์ไปประมาณ 1,000 กว่าล้านบาทนะครับแล้วก็ จับผู้ต้องหาไปหลายคนนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมี ที่จะมีกิกี้ แม็กซิมนะครับจะเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาและคนอื่นๆนะครับมีทั้งคนจีนและคนไทยนะครับ สำหรับเคสนี้เราก็ยังไม่หยุดนะครับเราก็ทำการสืบสวนต่อร่วมกับทาง ท่านอัยการนะครับเนื่องจากเป็นคดีอาชญากรรมข้ามชาตินะครับเป็นองค์กรอาชญากรรมนะครับก็ สำหรับรอบนี้นะครับเราได้ออกหมายจับเพิ่มในช่วงที่ผ่านมานะครับได้ออกหมายจับเพิ่มไปทั้งหมด4คนนะครับเป็นคนไทย2คนและเป็นคนจีน2คนนะครับก็ซึ่งถือว่าเป็นตัวหลักนะครับ สำหรับคนจีนนะครับเราก็ ออกหมายจับเสร็จแล้ว4คนเราก็ทยอยจับมาเรื่อยนะครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้เราก็มีการค้นนะครับจากที่เราสืบสวนสอบสวนขยายผลเนี่ยเราทราบว่าเขามี ทรัพย์สิน เพิ่มอีกที่เราเพิ่งเจอนะครับก็คือหนึ่งก็คือผับจีนหรูย่านรัชดานะครับซึ่ง ก่อสร้าง เสร็จเกือบเสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่เปิด นะครับอันนี้มูลค่าประมาณ200ล้านนะครับ แล้วก็บ้านหลังที่2เนี่ยที่บริเวณ แถวกรุงเทพกรีฑานะครับมูลค่าประมาณ70ล้านบาทนะครับ อีกแล้วก็อีกที่หนึ่งบ้านหรูแถวบริเวณพระราม9กรุงเทพกรีฑานะครับอีกประมาณ10ล้านบาทนะครับแล้วก็ นะครับก็อันนี้ยึดเพิ่มอีกประมาณ300ล้านนะครับจากเดิม 1,000 ก็บวกตอนนี้เป็นอีก300นะครับก็เป็น 1,300 ล้านบาทนะครับซึ่งเราก็ยังไม่หยุดนะครับก็ จะขยายผลต่อไปนะครับไม่ว่าทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้และแก๊งคอลเซ็นเตอร์อื่นๆนะครับทางสอบสวนกลางเราจะพยายามช่วยเข้าไปทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่ครับรายละเอียดขออนุญาตให้ทางกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้ชี้แจงรายละเอียดครับ
กราบเรียนท่านผู้บัญชาการครับท่านอัยการพิเศษฝ่ายการสอบสวนครับ สืบเนื่องจากเมื่อปี 2565 ครับปลายปีครับได้มีผู้เสียหายครับมาแจ้งความนะครับได้ถูกคนร้ายนะครับ ปลอม Facebook ครับแล้วก็หลอกให้ทำการลงทุนครับ มีความเสียหายนับ 20 ล้านบาทครับกองกำกับการ 1 กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับได้การทำการสืบสวนครับเส้นทางทางคริปโตเคอเรนซีนะครับจนกระทั่ง ไปถึงเส้นทางที่การเงินถึงผู้รับผลประโยชน์นะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาชาวจีนนะครับก็ได้มีการออกหมายจับนะครับ ในข้อหาองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับร่วมกับฉ้อโกงนะครับตั้งแต่ในเฟสแรกครับแล้วก็มีการเปิด operation ไปในวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับมีการยึดทรัพย์ไปกว่า 1,000 ล้านบาทครับจากนั้นครับกองกำกับการ1นะครับได้ทำการขยายผลเพิ่มเติมครับผม พบว่ามีผู้รับผลประโยชน์ระดับสูงนะครับที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องในเครือข่ายนะครับก็คือ อีกหนึ่งรายครับได้ทำการออกหมายจับเพิ่มครับแล้วก็ยังพบเส้นทางการเงินนะครับไปถึงกลุ่มระดับ การฟอกเงินนะครับระดับหัวหน้าขององค์กรนะครับ นำเงินไปลงทุนในการสร้างผับหรูครับย่านรัชดาครับผม จากการสืบสวนครับพบว่ามีการลงทุนไปแล้วกว่า200 ล้านบาทครับผม แต่ว่ายังไม่สามารถทำการเปิดสถานบริการดังกล่าวได้นะครับก็จึงได้เกิด operation เมื่อวานนี้ครับ ก็มีการเข้าค้นนะครับตรวจพบนะครับก็มีคอมพิวเตอร์นะครับที่จะนำมาขยายผล หาเครือข่ายขององค์กรต่อไปครับผม
ครับสำหรับ แผนพฤติกรรมของคนร้ายแก๊งนี้นะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับก็ เป็นการใช้โปรไฟล์หนุ่มสาวสวยหล่อดูดีนะครับเข้ามา approach เหยื่อนะครับหลอกให้เหยื่อตายใจแล้วก็ชักชวนลงทุน ในเว็บไซต์หรือในโปรแกรมที่แก๊งคนร้ายเนี่ยได้สร้างขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนผ่านคริปโตเทรดทองเทรดหุ้น ต่างๆนะครับก็ต้องระวังนะครับ ดังนั้นเนี่ย เหล่าประชาชนทั้งหลายนะครับก็ต้องระวังในการ ถูก approach โดยกลุ่มแบบนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ย การโอนเงินจ่ายเงินไปยังบัญชีส่วนตัวไม่ใช่บัญชีบริษัทเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับอยากจะฝากเตือนไปยังประชาชนพี่น้องคนไทยนะครับว่า ช่วงนี้จะมีแก๊งมิจฉาชีพที่มาอาศัยคนไทยเป็นนอมินีในรูปแบบต่างๆนะครับ ขอให้ระวังไม่ว่าจะเป็นนอมินีเรื่องของการจดทะเบียนบริษัท นอมินีเรื่องของการ จด บัญชีธนาคารนอมินีเรื่องซิมการ์ดซิมโทรศัพท์ และนอมินีเรื่องการจดอสังหาริมทรัพย์นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่ามีความผิด ต้องระวังนะครับ
ครับกราบเรียนท่านผู้บัญชาการและก็คณะตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ก็คดีนี้ท่าน ตามที่รู้แล้วอัยการสูงสุดก็ได้มอบให้ท่าน ทางสอบสวนกลางร่วมกับอัยการร่วมกันเป็นพนักงานสอบสวน ก็จังหวะดีตรงว่าเราก็อยากพัฒนาการใช้เครื่องมือ คือความผิด ฐานนี้มันมีความผิดตามพรบองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติด้วย ซึ่งมันโยงมาในเรื่องฟอกเงิน เราก็อยากนะคณะพวกเราเนี่ยก็อยากจะยึดทั้งหมดนะครับ เพราะว่าการทำลายทรัพย์สินของเขาเนี่ยเป็นการปราบปรามอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็พัฒนาใช้เครื่องมือพิเศษ รู้สึกว่าคดีนี้เราจะเป็นคดีแรกที่ขอเข้าถึงคอมพิวเตอร์แล้วก็โทรศัพท์นะครับ ตามพรบองค์กร อาชญากรรมข้ามชาตินะครับ ขอศาลเข้าถึงข้อมูล นะครับ ก็ มันจะมีเครื่องมือพิเศษหลายตัว มีการตั้งคณะทำงาน นะครับ เราก็จะพัฒนาเอาเครื่องมือพวกนี้มาใช้ เพราะว่าองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยเขาเครือข่าย มันกว้างไกลมาก เราต้องร่วมกันต่อสู้นะครับ ก็ขอบคุณทางสอบสวนกลางที่ทำงานร่วมกับเราอย่างดีครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนที่เกี่ยวข้องและที่พี่น้องประชาชนสงสัยนะครับว่าตั้งแต่เฟสแรกว่าเรายึดทรัพย์ไป1,000 ล้านแล้วครั้งนี้อีกประมาณ300 ล้านเนี่ยรวม 1,300 ล้านเนี่ย ทรัพย์สินไปไหนนะครับก็ อีก ส่วนหนึ่งที่ร่วมมือกันก็คือปปงนะครับเราก็ส่ง บันทึกทรัพย์สินต่างๆเนี่ยส่งไปให้ปปงเพื่อตรวจสอบนะครับแล้วก็ไปอยู่ในตอนนี้ไปอยู่ในขั้นตอนของปปงเมื่อ ส่งฟ้องแล้วศาลมีคำสั่งให้ยึดทรัพย์เนี่ยอนาคตก็จะขายทอดตลาดเฉลี่ยคืนทรัพย์สินกับผู้เสียหายที่ถูกหลอกในเคส ลักษณะแผนประทุษกรรมเส้นทางการเงิน เดียวกันต่อไปนะครับแล้วก็คดีนี้ที่เราสามารถขยายผลได้แล้วยังจะมีต่อไปอีกนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น กระทรวงดีนะครับปปง.สำนัก อัยการสูงสุดนะครับธนาคาร โอเปอเรเตอร์ ที่สนับสนุน ข้อมูลโทรศัพท์ ทุกท่านนะครับแล้วก็ ISP ทุกรายรวมทั้ง เราใช้ฐานข้อมูลใน Big Data ที่เป็นโครงการที่ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางวางแนวทางไว้ทำให้สำเร็จแล้วก็ยังมีข้อมูลที่เรา จะขยายผลอีกจำนวนมากครับขอบคุณครับ